ถ้าเราเจอคนที่ถูกใจ เราจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
เราจะส่งซิกด้วยสายตาก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ บอกพี่หน่อย วันนี้เรามาอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า บาร์ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาถามหนุ่มๆสาวๆนะครับว่าเวลาเขาเจอคนที่เขาสนใจหรือคนที่เขาชอบเนี่ยหนุ่มๆสาวๆจะมีวิธีการทอดสะพานยังไงนะครับ เพื่อให้คนที่เราสนใจอยู่เนี่ยรู้ว่าเรากำลังสนใจเขาอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life.
วัยรุ่นน่ะใช้ชีวิตให้มันมัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมดวันอยากจะปั่นอยากจะวิ่งอยากจะซิ่ง
โสดค่ะ
ครับโสดนะพี่ครับโสดไหมครับ
โสดมาก
โสดมาก งั้นสอนวิธีการจีบหนุ่มๆให้ให้น้องๆที่บ้านหน่อย
ไม่งั้นพี่จะโสดไปถึงทุกวันนี้เหรอ ใช่ถ้าจีบเป็นอ่ะไม่โสดมาถึงทุกวันนี้
หน้าตาดีแต่น่าสงสารนะพวกพี่เลยผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสิงโตครับ
อ่ะ สิงโตถ้าสิงโตเจอคนที่ถูกใจ สิงโตจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
ยิ้ม ยิ้มให้ก่อนครับ แล้วก็ส่งสายตา
ยิ้มใส่ก่อน
ครับ แล้วก็ส่งสายตาครับเพื่อเพื่อเขาเห็นครับ
อ่อยเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีว้าไหมคะ
ดชเรืองศักดิ์ศรีสุขครับ
โอเคภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมอนครับ
ถ้าน้องมอสเจอคนที่ถูกใจ น้องมอสมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
ก็ไปขอชนแก้วอะไรประมาณนี้ครับ
เข้าหาตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ขอตรงๆไปเลยครับ
มีว้าไหมคะ
ไม่มีครับ
โสดไหมคะเนี่ย
โสดครับ
โสดนะคะน้องชื่ออะไรคะ
ปุ๊บปั๊บครับ
น้องปุ๊บปั๊บนะคะ ถ้าน้องปุ๊บปั๊บเจอคนที่ถูกใจในร้านเหล้า น้องปุ๊บปั๊บจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
ชนแก้วก่อนนะ
อ่ะ เดินไปชนแก้วเลยนะ
เอาเอาชนแก้ว ชนแก้วนะครับ
มีบ้างไหมคะ
ไม่มีดีกว่าไม่เปิดดีกว่าครับพี่
โอเคค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
โน้ตนะ
น้องโน้ตนะคะ ถ้าน้องโน้ตเจอคนที่ถูกใจ น้องโน้ตมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
เลี้ยงเบียร์ฮะ
เลี้ยง ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
อุ้ยอุ้ยวันนี้เราเพิ่งเจอสายเปย์คนแรกเลยนะคะ เนี่ย มีว้าไหมคะ
ไม่ถึง
เฟซบุ๊กจิรวัตรครับจิรวัตรภาษาอังกฤษ
เฟซบุ๊กจิรวัตรภาษาอังกฤษนะคะ ใครอยากดื่มเบียร์ฟรีทักไปเลยนะคะจิรวัตรภาษาอังกฤษค่ะ แล้วน้องชื่ออะไรคะ
เปตองครับ
น้องเปตองนะคะ น้องเปตองมีวิธีการเข้าหาคนที่ชอบยังไงคะ
เออ ไม่มีครับนั่งดูเลยครับนั่งนั่งนั่งจ้องครับ
นั่งจ้องเขาเลยเหรอคะ แล้วเราจะได้กินเหรอคะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่ไม่ค่อยแสวงหาอะไรแบบ
โอ้โห
มานั่งเอาบรรยากาศอย่างเดียว
แสดงว่าเรามีแฟนใช่ไหม
ไม่มีครับไม่ชอบเลย
อ๋อ
ชอบอ่าตอนนี้อยากใช้ชีวิตโสดๆไปก่อนครับ
โอ้โหแสดงว่าเราเราไม่โสดมานานแล้วเนาะ
ใช่ครับเพิ่งโสดครับ
เพิ่งเพิ่งจะมีวิ โอ้เพิ่งจะโสด งั้นมีวามไหมคะ
อ่าเฟซบุ๊กธรรมรัตน์ภูวังศักดิ์ครับ
โอเคค่ะอย่าลืมไปติดตามน้องกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
บอด
น้องบอสนะคะ น้องบอสมีวิธีการเข้าหาคนที่ชอบยังไงคะ
ไปขอเฟซครับ
ขอเฟซเดินเข้าไปขอเฟซเลยเหรอคะ
ให้คนไปขอให้ครับ
อ๋อเป็นวิธีการให้เพื่อนไปขอเฟซให้นะคะ น้องบอสมีวามไหมคะ
มีครับ
อ่าแจกได้ไหม
กะซีดินภาษาอังกฤษครับ กะซีดิน เคเจ
กาซีดินภาษาอังกฤษ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
หวาน
น้องหวานครับไม่ทราบว่าเวลาเรามาเที่ยวร้านเหล้าอย่างเงี้ยเจอหนุ่มๆในสเปคเรามีวิธีการส่งซิกหรือการทอดสะพานยังไงให้เขารู้
เดินไปชนแก้วเลยค่ะ
เดินไปชนแก้ว ยังไงต่อ
ทำไงดีอ่ะ ไม่รู้แล้วแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อ
ชอบไปเย
อ๋อโอเคเปิดมาเฟซบุ๊กให้เพื่อนๆเพจออกนอกบ้านด้วย
หวานปัง
เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษครับ
ภาษาไทย
โอเคครับขอบคุณมากครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไร
ชื่อบูมค่ะ
เหรอเวลามาเที่ยวอย่างเงี้ยเจอผู้ชายในสเปคแล้วเราชอบเรามีวิธีการส่งซิกหรือทอดสะพานยังไงให้เขารู้ว่าเราชอบนะเราสนใจอยู่
ส่งสายตาค่ะ
ส่งสายตาวิธี basic เลย
ค่ะ
ไม่เดินเข้าไปขอ เฟซบุ๊ก หรือขอเบอร์อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่กล้าเป็นคนขี้เขินค่ะ
อ๋อ อ๋อขี้เขินนะครับเอาเปิดบ้าน เฟซบุ๊ก ให้เพื่อนๆทางบ้านนะครับเข้าไปติดตามหน่อย
เอ่อ จันทิมายาสายสารค่ะภาษาอังกฤษ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
อ๋อชื่อชมพู่ค่ะ
ครับไม่ทราบว่าเวลาน้องมาเที่ยวอย่างเงี้ยเจอผู้ชายที่ชอบ เราจะส่งซิกหรือทอดสะพานยังไงให้คนที่เราชอบอ่ะรู้ว่าเราชอบอยู่
เอ่อขอชนแก้วมั้งคะ
ขอขอชนแก้วเลยนะครับมีวิธีอื่นอีกไหม
ไม่รู้ไม่มีค่ะ
อ่ะขอพี่ขอวาร์ปเฟซบุ๊กเราให้เพื่อนๆเห็นออกนอกบ้าน
เอ่อเกษรามหาหิงภาษาไทย
ครับขอบคุณมากครับ
ชื่อเครือค่ะ
แล้วน้องล่ะครับชื่ออะไร
ชื่อเดียค่ะ
เวลาเรามาเที่ยวอย่างเงี้ย เจอหนุ่มๆที่เราถูกใจ เรามีวิธีการส่งซิกหรือทอดสะพานยังไง เพื่อให้หนุ่มๆรับรู้ว่าเออเรากำลังสนใจเขาอยู่นะ
ก็ ส่งสายตาไปเลย
ส่งสายตาไปเลย
ค่ะ
แล้วน้องล่ะ
ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวานโอ้แบบนี้พี่ก็ใจละลายแล้ว เจอรอยยิ้มน้องสองคนเนี่ย
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก เวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงจะส่งซิก
อ่ะเปิดวาร์ปเฟซบุ๊กให้เพื่อนๆเพจออกนอกบ้านรับรู้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเข้าไปติดตาม
อ๋อเฟซบุ๊กค่ะ เดียไม่ดื้อ
แล้วน้องล่ะครับ
มาริชาสุพรมค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนค่ะ
ชื่อน้องเบนนะครับ น้องเบนมีแฟนยังครับ
โสดค่ะ
โสดนะ เอ้าเมื่อกี้โต๊ะข้างเขาบอกว่าเป็นเป็นแฟนเขาอะ ถ้าสมมติว่าน้องเบนเจอคนที่ถูกใจหรือเจอผู้ชายในสเปคอะ เรามีวิธีการส่งซิกหรือทอดสะพานยังไง เพื่อให้ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าเราชอบ
มองมองตา
มองมองตาเลยเหรอ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อย
ใช่
มองตาแล้วเขาจะรู้ใจได้ไง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็
อ๋อจะเป็น eye contact ใช่ไหม
ใช่
รบกวนเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมครับ เพื่อให้แฟนเพจออกไปติดตาม มีวาร์ปไหม
ไม่เอา
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ้าขาค่ะ
เจ้าขา เจ้าขาเวลาเรามาเที่ยวอย่างเงี้ย ถ้าเจอหนุ่มๆที่เราถูกใจตรงสเปคเนี่ย เรามีวิธีส่งซิกหรือทอดสะพานยังไง เพื่อให้หนุ่มๆที่เราชอบเนี่ย รู้ว่าเราสนใจเขาอยู่
อ่า อาจจะมองหรือแบบว่าเดินผ่าน
แล้วมีวิธีอื่นอีกไหม
เดินเข้าไปขอเฟซเลย
โอ้เดินเข้าไปขอเฟซเลยนะครับ โอเคงั้นเปิดวาร์ปให้เพื่อนๆครับที่บ้านเข้าไปติดตามหน่อยครับ
อ๋อกำกำลังจะสร้างเพจขายเสื้อผ้าค่ะ
ครับผมอ่าฝากได้ ฝากร้านได้เลยครับ
เอ่อเข้าไปติดตามเฟซก็ได้ค่ะเอ่อ S U อ่าแล้วก็เว้นอ่า N I C A ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาไปมา สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไร เขาเขาเขาถามแล้ว พี่ตุ้ยเวลาพี่ มาเที่ยวอย่างเงี้ยเจอคนที่พี่ชอบพี่มีวิธีการส่งซิกยังไงอะ
แล้วพี่ก็ไปชนแก้ว แล้วก็ขอไลน์แล้วก็ ส่ง location ให้พี่เลย
โอ้แบบนี้เด็ดเลยนะ
เออได้
ผมขอยืมวิธีนี้นะ
ง่ายเลยง่ายเลย
ง่ายเลย โอเค เข้าไปติดตามพี่ตุ้ยได้ในอะไรครับ
เอ่อเพจร้านตุ้ยการไฟฟ้า
โอเคนะครับจำหน่ายเครื่องใช้การไฟฟ้าคุณภาพดีนะครับพี่ตุ้ยครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟุกครับ
อ่า น้องฟุกค่ะ น้องฟุก ตอนที่น้องฟุกเจอคนที่ถูกใจอ่ะ มีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
ตามร้านเหล้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าตามร้านเราก็อาจจะมองก่อนครับถ้าเขาสบตาก็อาจจะไปขอชนแก้ว
อ๋อแบบ โอเคค่ะ เปิดวาร์ปได้ไหม
ไอ จี เอฟ ที ลาครับผม
เฟซบุ๊กมีไหม
นี่ครับ
โอเคค่ะ ฝากเพจออกนอกบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมอนครับ
อ่า น้องม่อนค่ะ น้องม่อนมีวิธีการที่แบบ อ่า เมื่อน้องม่อนเจอคนที่ถูกใจนะคะ น้องม่อนมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
คือผมมีแฟนอยู่แล้วครับผมไม่มองผู้หญิงคนอื่นครับ
โอ้โห รักเดียวใจเดียวนะคะอ่ะแล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
อันนั้นคู่ซ้อมครับ
โอเคค่ะ อ่า มีวาร์ปไหมคะ
ว่าอ๋อนี่ครับ อ่า อ่าธีรทัศน์พัสโสครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามน้องกันนะคะ น้อง อี คิว ค่ะ ถ้าน้อง อี คิว เจอคนที่ถูกใจ น้อง อี คิว มีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
เดินเดินเข้าไปทักก่อนครับ
อ๋อ เดินเข้าไปทัก
ใช่
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ขอ contact ครับ
โอเค เดินเข้าไปทักแล้วก็ขอ contact นะคะ มีว่าไหมคะ
ไม่มีฮะ
โอ้ มีแฟนไหมคะ
ไม่มีครับ
น้องเขาโสดนะคะ แต่ว่าไม่มีว้านะคะ เสียใจกับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ เขาชื่ออะไรครับพี่
ชื่อในวงการนะคะ
ชื่อวงการชื่อชื่อไข่ต้มครับ
โอ้น้องไข่ต้ม ต้มสุกไหมคะ
โอ้โคตรสุกเลยครับ
อ่า น้องน้องน้องไข่ต้มนะคะอ่าถ้าน้องไข่ต้มเจอคนที่ถูกใจ จะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมไม่ค่อยเจอคนถูกใจปกติเขาเข้ามาหาผมครับพี่
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
โอ้โห โคตรหล่อเลยนะคะ อ่า น้องไข่ต้มมีวามไหมคะ
มีครับไอจีครับพี่บัลลองบีครับ
โอเคค่ะสาวสาวๆคนไหนอ่า สนใจก็เข้าไปทักหาน้องเขาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอนครับ
อ่า น้องปอนค่ะ พี่จะถามว่า อ่า ถ้าน้องปอนเจอคนที่ถูกใจนะคะ น้องปอนจะมีวิธีเข้าหาเขายังไงคะ
เอ่อผมไม่ไม่เคยจีบสาวร้านเหล้ามาก่อนเลยนะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงเอ่อน่าจะลองวิธีเพื่อนแล้วกัน ถ้า
อ๋อวิธีเพื่อน
ถ้าวิธีเพื่อนเพื่อนผมบอกว่าแบบเออยกแก้วแบบมองตาอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบเออถ้าเขา มีตอบกลับมาก็โอเค
อ่า
ลองเดินไปคุยดู
แสดงว่าโอเค
ใช่ใช่อันนี้เพื่อนบอกมา
เอาเอาวิธีของเพื่อนนะคะ เนี่ยเออขอว้ามหน่อยได้ไหม
เอ่อ <laughs> น่าจะยังก่อนดีกว่า
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรครับผม
เพชรคะ ถ้าเราเจอคนที่ถูกใจ เราจะมีวิธีการ เข้าหาเขายังไงคะ
อ่าอันดับแรกนะครับ กินข้าวครับผม กินข้าวให้อิ่มๆนะครับ แล้วจากนั้นก็กินเบียร์ครับ กินเบียร์จนเมาแล้วก็ไปหาเขาไม่ได้ครับผม
มี story นะคะ แบบเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน เป็นนักวางแผนนะคะ
ครับผม
มีวามไหมคะ
อะไรนะครับ
มีวามไหมคะ
มีครับผมสรัญยูจำชาติครับผม
ภาษาไทยนะคะ
ครับขอขอฝากเพลงผลงานเพลงนะครับ ยินดีกับเธอนะครับทางช่องอิงแดนสตูดิโอครับ
ช่องไหนคะ แดนมหัศจรรย์ค่ะ
อ่าลืมลืมค่ายตัวเองครับผมขอโทษครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับเออ เธอไม่มีใจครับผมกับนาจานะครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต๋าครับผม
อ่า เตาเตาคะมี ถ้าเราเจอคนที่ถูกใจ เราจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
เราจะส่งซิกด้วยสายตาก่อน
ใช้ยังไงคะ
เลยนะครับ
ใช้สายตายังไง
อ๋อ ไม่ต้องใช้สายตาไม่ต้องใช้สายตาครับปกติหน้าตาดีอยู่แล้วครับเขาก็หลง
มองนี่มองนี่ หน้าตาดีไปวันๆ
ใช่ครับประมาณนั้นครับผม
โอเคค่ะ มีวามไหมคะ
อะไรนะครับ
มีวามไหมคะ
แจกวาร์ปเหรอครับ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวจะว่าเอาครับผม
อ๋อมี
เดี๋ยวลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวจะว่าเอา
แต่แม่ไม่ว่าใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีแม่แล้วครับผม
รับสมัครแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
มานพครับ
บอกชื่อจริงเลยเหรอคะ มาโนคะ ถ้าเราเจอสาวๆที่ถูกใจ เราจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
อ่าเข้าไปทักทายครับเข้าไปพูดคุยเหมือน
เข้าไปทักทายเข้าไปพูดคุยเนาะ โอเคค่ะ อ่า มีวามไหมคะ
อ่า M A N O P ครับ
เข้าไปติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจมส์ครับผม
เจมส์คะ ถ้าเราเจอคนที่ถูกใจเราจะมีวิธีการเข้าหาเขายังไงคะ
ถ้าเกิดอยู่ร้านเราแบบนี้ก็ไปชนแก้วครับง่ายๆเลย
แล้วถ้าอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยล่ะคะ
อยู่ข้างๆอย่างนี้เหรอ ไปต่อไหนกันเดีย
โอ้ย มีวาร์ปไหมคะ
มีครับมีมี Facebook ครับเจมส์รัตพงศ์ครับผมเป็นภาษาอังกฤษครับ
วันนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านหนึ่งแปดห้านะคะ
ครับผม
อ่า อยากจะถามว่าถ้าเจอคนที่ถูกใจ เราจะมีวิธีการยังไงให้เขามาสนใจเราคะ
อืมถ้าไม่รู้ครับผม
ไม่น่าจะคิดนานนะคะ
ผมเป็นคนขี้อายครับแล้วก็นั่งเฉยๆ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับผม
เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับได้เลย เนี่ยครับเพจร้านเลยครับหนึ่งแปดห้าบาทแล้วผมเอ่อก็ถ้าในจังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอคอนเจริญนะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ครับหนึ่งแปดห้าบาร์เพจ Facebook ครับผมค้นหาได้เลยครับผมยินดีใช่ครับยินดีบริการมาก ไม่เหงาแน่นอนครับเหล้าเมามากครับร้านนี้
เพราะว่าเจ้าของร้านบริการดีนะคะ
เอ็นเอ็นลูกค้าครับเอ็นลูกค้า
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ topic ในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า topic ในวันนี้ก็คือเราสามารถเอาไป recheck ได้เลยใช่ไหมน้องอิงว่าเฮ้ยเวลาเราไปเที่ยวร้านเหล้าเนี่ยมีใครแอบมองเราบ้าง
สุดท้ายนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เพจออกนอกบ้านด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ รับรองว่ามีคอนเทนต์สนุกสนุก topic สนุกสนุกมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมและน้องอิงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบไหม